เพราะพี่น้องทั้งหลายจะต้องมีต้นตระกูลของพี่น้อง อยู่สมัยกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมเพราะมันมีการสืบพันธุ์ตกทอดกันมา ทุกคนต้องมีต้นตระกูลอยู่สมัยกรุงศรีอยุธยาทุกคนต้องมีต้นตระกูลอยู่สมัยสุโขทัยแล้วเราจะรู้เลยว่าต้นตระกูลของใครที่เสียเลือดเนื้อและเสียชีวิตมากกว่ากันในการปกป้องเอกราชมาให้ลูกหลานจนปัจจุบัน เด็กรุ่นหลังจึงควรจำสำเนียกในเรื่องนี้ <coughs> ต้องสำนึกในบุญคุณของบรรพบุรุษที่รักษาประเทศรักษาจารีตประเพณีอย่าด้อยค่าประเทศของตนเองอย่าด้อยค่าชาติของตนเองอย่าด้อยค่าศาสนาของตนเองอย่าด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีพระคุณต่อประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยกูขอร้อง นี่คือสิ่งที่เราต้องเตือนเด็กรุ่นหลังพี่น้องครับ ว่ามีจิตสำนึกอย่างนี้บ้าง ปัจจุบันนี้ ศัตรูต่างชาติเรามีไหมพี่น้องไม่มีแล้ว ศัตรูของประเทศไทยว่าประเทศไทยจะล่มจมหายนะหรือไม่เนี่ยศัตรูของเราคือคนไทยด้วยกัน คนไทยที่เป็นศัตรูจะทำลายชาติของเรามีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกนี่คือ พวกที่ไม่เห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์ไม่เห็นคุณค่าของสถาบันไม่เห็นคุณค่าของศาสนาไม่เห็นคุณค่า ความเป็นรากเหง้าของประเทศ พวกนี้อันตรายมาก ถ้าปล่อยพวกนี้เข้ามากลืนเมืองเข้ามาคุมเมืองชาติจะต้องล่มจมหายนะเหมือนประเทศยูเครนไม่ต้องจำเอาไว้ ไปดูมันเป็นพรรคไหนผมไม่อยากเอ่ยชื่อมันเพราะว่ากกตก็ห้ามเอ่ยชื่อ แต่พี่น้องรู้พฤติกรรมของมัน และบางพรรคเนี่ยพี่น้องก็รู้อยู่แล้วโคตรเหง้า ดี เอ็น เอ ก็มันโกงชิบหายวายวอดหมดทุจริตมาตลอดไม่ต้องไปให้แม่งครองเมือง กลุ่มถัดไปที่เป็นอันตรายมากก็คือนักการเมืองเลวกับข้าราชการชั่ว นี่คือตัวจะทำร้ายประเทศทำลายประเทศชาติเพราะสองกลุ่มนี้พี่น้องครับ สี่สิบสองปีที่ผมเล่นการเมืองมาผมบอกพี่น้องได้เลยว่าการเมืองในประเทศไทยมันเลวลงไปทุกวันทุกวันเพราะมีคนเลวลงมาเล่นการเมืองมากขึ้น แล้วนักการเมืองเลวเหล่านี้ร่วมมือกับข้าราชการชั่ว ในการปกป้องคุ้มครอง พวกจีนสีเทาที่มาทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยเช่นขายเฮโรอีนและค้ายาบ้า นักการเมืองเลว กับข้าราชการชั่วมันคุ้มครองมันถึงอยู่ได้ ทำไมมันไม่ค้าที่ประเทศจีนเพราะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขาจริงเขาจับได้เขายิงเป้าทิ้งไปไม่เป็นร้อยแล้ว มันก็เลยพิจารณาดูว่าประเทศแถบนี้มีประเทศไหนบ้างว่าที่เหมาะที่กูจะมาทำธุรกิจชั่ว มันก็เลยวิเคราะห์ออกชัดเจนโดยการเปรียบเทียบกับประเทศข้างเคียงเห็นว่าประเทศไทยนี่เหมาะที่สุดเพราะมีนักการเมืองเลวและข้าราชการชั่วมากกว่าประเทศอื่น